สวัสดีค่ะ โอเค ตอนนี้เป็นตอนที่ 2 เนาะในเรื่องของ เราจะรับมือกับอาการวัยทองยังไง คราวที่แล้วก็พูดถึงเหมือนอาการโดยทั่วๆไปนะคะว่า ถ้าคุณเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ก็จะเข้าข่ายว่า คุณเข้าสู่ วัยทองหรือวัยผู้ใหญ่ แบบว่าเต็มตัวนะคะ ก็ จากประสบการณ์ที่ตัวเองก็คือเจอมาแล้วในเรื่องของอาการที่เป็น อาการของเมโนพอสนะคะหรือว่าอาการวัยทองที่ว่าไม่ว่าจะนอนไม่หลับเนาะเหงื่อออกร้อนร้อนหนาวหนาว อะไรอีกอะ ซึมเศร้าเหรอ ซึมเศร้า หงุดหงิดง่ายโมโหง่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นมาทั้งหมดแต่ว่าที่ทรมานที่สุดก็คือเรื่องของ นอนไม่หลับนะคะแล้วก็เราชาตามมือเหมือนเวลาเรากำมืออย่างเงี้ยตื่นเช้ามาแบบ แทบกำไม่ได้ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราเกิดอะไรขึ้นนะ ก็พยายามหา วิธี พยายามกินวิตามินเขาพูดถึง ตอนนั้นที่มีคนแนะนำเลยว่าต้องกิน ไอตัววิตามินนมผึ้งอ่ะที่เป็นเม็ดใหญ่ๆหน่อยอ่ะ ที่ เขาระบุมาเลยว่าสำหรับคนที่มี อาการวัยทองเนาะเราก็กินไปประมาณเดือนหนึ่งนะคะซื้อมากระปุกเบลเลอร์เลยประมาณ240 เม็ดอ่ะ300 เม็ดสิ300 เม็ดกินเช้า1เม็ดกินเย็น1เม็ดเนาะ อยู่1เดือน อาการนอนไม่หลับ อาการ เหงื่อท่วมตัวกลางคืนร้อนร้อนหนาวหนาวก็ยังเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนเราไม่ถูกกับ วิตามินตัวนี้หรือวิตามินตัวนี้ ก็ไม่ทำอะไร ไม่ทำหน้าที่ของมันอ่ะคิดได้สองแบบเราก็คิดว่ามันอาจจะไม่ถูกกับเราก็ได้เพราะว่าคนอื่นเขาก็บอกว่าเขากินแล้วเขาก็หายเราก็โอเคก็ลองก็เดือนนึงก็ไม่หายอ่ะ เราก็ต้องไปหาวิธีอื่นแต่ว่าขณะเดียวกันอ่ะ ก็ออกกำลังกายด้วยนะคะก็คือเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วเนาะแล้วก็ พยายามออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นวิ่งนานมากขึ้นปั่นจักรยานนานมากขึ้นแต่ คือตอนนอนอ่ะโอ้โหแบบคือตาลืมไม่ขึ้นอ่ะแต่พอก้มตัวลงนอนนะไม่ใช่ก้มเนาะล้มตัวลงนอน กลับนอนไม่หลับ บางครั้งอ่ะ กว่าจะหลับก็ 5 ทุ่มเที่ยงคืน แล้วก็เสียงอะไรนิดอะไรหน่อยอ่ะคือตื่นอ่ะ คือแบบ สะกิดอะไรไม่ได้เลยซึ่งไม่เคยเป็นแบบนั้นปกติเป็นคนที่หลับง่าย แล้วก็หลับยาวเนาะก็กลายเป็นนอนไม่หลับมีเสียงอะไรนิดหน่อยพอสมมุติว่ามีเสียงอะไรสักตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ยพอตื่นปุ๊บนี่คือ กว่าจะนอนได้อีกทีอาจจะ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงบางทีตื่น เหมือนสะดุ้งขึ้นมาตีสอง กว่าจะหลับอีกตีสี่ แล้วก็ต้องตื่น6 โมงอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้แบบคือต่อเนื่องทุกวันนะคะวันที่1โอเควันที่1นอนไม่ได้นอนไม่หลับวันที่2นอนไม่ได้มาไม่หลับวันที่3คือมันไม่ไหวแล้วมันก็นอนมันก็หลับแต่มันไม่ได้หลับแบบมีความสุขอะนึกออกไหมแล้วเสร็จแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่จนสุขภาพจิตไม่ดีอะคือเครียดมากเอ๊ะจะทำยังไง ก็ลองคุยกันกับเพื่อนว่าเราเป็นแบบเนี้ย แล้วก็เริ่มเพิ่มคือมีอาการเรื่องของชาตามมือชาตาม ขาอะไรอย่างเงี้ยแบบคือเหมือนไม่มีแรงตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยเป็นเรื่องของสมองหรือเรื่องของอะไรหรือเปล่า ตอนหลัง เราก็เลยมาเจอวิตามินอันนี้ไม่ได้โฆษณาขายของนะแต่มาเล่าให้ฟังว่า ปกติเป็นคนที่ไม่กินวิตามินไงแต่พอเริ่มย่างเข้าสู่วัยเนี้ยก็เริ่มอ่ะต้องหาละเพราะว่าฉันไม่ไหวแล้วแล้วก็จะกินยานอนหลับอ่ะมีเมลาโทนินแต่ กลัวว่าเราจะติดก็เลยไม่เอา ก็เลยมาเจอตัวนี้นะ อันนี้ก็คือเป็นวิตามินที่กิน ไม่กินเยอะนะ อ่ะเริ่มจากตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นessential oil นะคะ essential oil ซึ่ง ก็ถามว่าตอนแรกกินเนี่ย อันนี้คือเขาดูแลสุขภาพโดยรวมนะดูแลสุขภาพโดยรวมคือตั้งแต่การ ระบบ การไหลเวียนของเลือดระบบการขับถ่าย เรื่องของจอยก็คือข้อต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะดูแลข้อต่อสร้างความแข็งแรงให้กับข้อต่อแล้วก็ อะไรอีกอะ เรื่องของกล้ามเนื้อนะคะเรื่องของสมองด้วยนะก็คือแบบพัฒนาสมอง ไม่ให้มันเสื่อมมั้ง <laughs> อายุขนาดนี้เนาะก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสมองด้วยนะแล้วก็มีไอตัวโคไพบ้าตัวนี้โอ้มันก็จะ ใช่โคไพบ้าตัวนี้ก็กิน ก็เป็น essential oil อย่างหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะระบบขับถ่าย ก็พอกิน2อันนี้ไปก่อน กิน2อันนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ย นอนหลับดีขึ้นนอนหลับดีขึ้นแต่ ปัญหาเรื่องของการชามือชา ขาหรือเจ็บตามนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยเวลาตื่นขึ้นมามันจะเจ็บมาก มันก็ยังไม่หายไป แล้วก็เหมือนอาการชาเหมือนมีความรู้สึกด้วยตัวเองนะคะรู้สึกด้วยตัวเองว่า เหมือนเลือดไม่ไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายเราเหมือนเลือดไม่ไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายเรา เราก็เลยไปค้นนู่นนี่นั่นเอ๊ะหรือว่าเราขาด สารอาหารอะไรหรือเปล่า ก็ไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าถ้าคนขาดสารอาหารนะมันจะไม่ใช่หน้าตาไม่ใช่แบบนี้นะมันก็จะมีความเป็นความซีดความ เหลืองหรืออาการที่แบบว่าผอมแห้งผิวแบบ แห้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณหมอดูโดยรวมว่าเราไม่ ได้ขาดสารอาหารนะคะ ทีนี้ก็เลยมาค้นพบอันนี้คือต้องบอกเลยนะว่าแบบ ทุกคนคือแบบ ไม่รู้อ่ะอาจจะ work กับตัวเราเนาะแต่ไม่รู้จะ work กับคนอื่นหรือเปล่าอ่ะก็คือตัวแมกนีเซียม มันมีหลายแบบนะมันมีหลาย เขาเรียกหลายอะไรอะหลายประเภทแมกนีเซียมที่มีส่วนผสมของ แต่ละธาตุอะไรของเขาเนี่ยนะเรากินเป็นแมกนีเซียมซิเตรต คือตัวนี้นอกจากมันจะช่วยในเรื่องของ ทำให้ระบบ เส้นประสาทเราอะ คือระบบเส้นประสาทเรา ดีขึ้นทำงานได้ดีขึ้นเนาะแล้วก็ทำให้เราอะคือในเรื่องของกล้ามเนื้อด้วย หมายถึงว่าสร้าง ทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงนะคะคือให้เมตาบอลิซึมเราดีนะคะแล้วก็สร้างพลังงานสร้างให้เรามี เขาเรียกอะไรสร้างเอนไซม์ที่มันจะช่วย สร้างภูมิต้านทานในตัวเรา คือโอ้โหแบบ พอกินนะกินก่อนนอนนะคะต้องกินก่อนนอน ตอนครั้งแรกๆจะกินครั้งละ2 เม็ดก่อนนอนเนาะ โอ้โหแบบ หลับลึกหลับแบบ คือตื่นมาไม่มีอาการชา เฮ้ย มันใช่เลยเราก็เลยแบบว่าอ่ะก็กินมาเรื่อยๆแล้วจากตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะ บอกเลยว่าคือเราอะนอนหลับแบบ7 ชั่วโมงอย่างต่ำอย่างที่เคยพูดไปแล้ว7 ชั่วโมงอย่างต่ำมากสุดก็เคยหลับถึง9 ชั่วโมงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ ไม่เคยนอนตื่นสายเกิน7 โมงอะนะก็ประมาณนี้ค่ะก็คือประมาณ 7-8 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำแล้วก็หลับลึกหลับสบายใครจะเข้าจะออกตรงไหนเสียงดังแบบไหนดิฉันไม่รู้สึกตัวเลยคือมันเป็นความสุขมากมันทำให้ เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบสวรรค์มีจริงแล้ว ก็ต้องบอกว่าไอ้ตัวแมกนีเซียมอ่ะบางคนถ้าแพ้เนี่ยก็อาจจะ ทำให้เพราะว่าเขาจะทำให้เกิดเรื่องของท้อง การขับถ่ายที่แบบบางคนอาจจะท้องเสียเหมือนท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังจากกิน ตัววิตามินตัวนี้แล้วก็ไม่ท้องไม่เสียนะแต่ว่าก็ขับถ่ายเป็นเวลานะคะระบบขับถ่ายก็ดีขึ้น ส่วนอีกตัวนึงก็คือที่กินประจำอยู่แล้วก็คือวิตามินซี อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรก็คือวิตามินซีกินเพื่อให้แบบว่าผิวหน้าเรา ดูสดใสเท่านั้นเองเนาะอันนี้ก็จะเอามาเผื่อแผ่เพราะฉะนั้นอีนมผึ้งอีสารพัดที่ใครเอามาพูดว่ามันจะแก้ปัญหาเรื่องวัยทองอะไรของเราเนี่ยหรือเมโนพอสของเราเนี่ย คือลองมา แล้วก็ ไม่เป็นผลมาเจอแมกนีเซียมตัวเดียวเท่านั้นคือแบบ ถ้าใครที่มีปัญหานะคะลองนะคะลองดูว่าตัวแมกนีเซียมมันจะมี แมกนีเซียมซิเตรตนะคะมันจะมีแมกนีเซียมอะไรเนี่ย malate ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ แมกนีเซียม malate citrate แล้วก็ glycinate นะคะก็คือมันจะเยอะอะแต่ว่าหลังจากที่เรา ศึกษาดูไอตัวซิเตรตเนี่ยจะเป็นตัวที่น่าจะ เหมาะกับปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับเราตามแบบ การชามือชาตามข้อมืออะไรอย่างเงี้ยนะซึ่ง ได้ผล ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังอยากเล่าให้ทุกคนฟังเผื่อใครที่มีปัญหานะคะก็ทดลองดูนะคะก็กินแค่นี้ถ้าใครบอกว่าไม่ชอบกินวิตามินเลยแต่ว่าพอถึงวัยวัยหนึ่งเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าร่างกายเราอาจจะได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอหรือไม่ก็ร่างกายเราก็ทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนสมัยที่เรายังอายุน้อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวช่วยมาช่วยทำให้ร่างกายเรา สร้างพลังงานสร้างเมตาบอลิซึมที่ดีเนาะสร้างระบบการเผาผลาญที่ดีการไหลเวียน โลหิตการทำงานของหัวใจโอ้โหสารพัดเพราะงั้นคืออยากจะ แนะนำนะคะ ถ้าใครอยากจะถามอะไรก็ถามได้นะคะตอบตามประสบการณ์เนาะไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรนะแต่ว่าก่อนที่เราจะ ทานอะไรเราก็จะศึกษาก่อน ว่ามันตรงกับปัญหาที่เรามีอยู่ไหมมันตรง สารอาหารหรือว่าสิ่งที่เรากำลังจะทานเข้าไปเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราได้หรือเปล่านะคะก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้